ทุกโรงเรียนเลยนะครับแล้วก็ขอต้อนรับนะครับทางด้านคณะผู้บริหาร สถานศึกษาโรงเรียนในสังกัดเมืองพัทยานะครับหัวหน้าสมาตั้งก่อนที่เราประกาศเลยประกาศเรียกเลยนะครับดังนั้น อาจจะต้องใช้เวลาอยู่ตรงนี้ พักหนึ่งสักพักหนึ่งก่อนนะครับเพราะพิธีเปิดของเรานั้น กำหนดการนะครับ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีจุดไปเรียบร้อยแล้วก็ ในครับโรงเรียนนะครับก็ให้คุณครูจะสั่งให้พักบัวร้อนแดดไปนะครับเพราะจะใช้เวลาในการ ในพิธีเปิดนี้พอสมควรนะครับ ครับไปให้นะครับ นะครับในช่วงพิธีเปิดนะครับ ครับ ในช่วงนี้นะครับตามเลยนะครับ standby รอเลยนะครับ ที่ เสาธงนะครับด้านหลังนะครับธงป้ายกีฬานักเรียนนะครับ เมื่อทุกหน่วยทุกสังกัดตั้งขบวนเรียบร้อยแล้วนะครับ พิธีการจะเริ่มในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ปฏิบัติหน้าที่ของเมืองพัทยานะครับท่านให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีนะครับเมื่อท่านประธานในพิธีเดินทางมาถึงนะครับ พิธีกรก็จะสั่ง ทั้งหมดเคารพธงชาติร้องเพลงชาตินะครับเชิญธงชาติขึ้นสู่ยอดเสานะครับไม่ต้องหันไม่ต้องกลับหลังหันเลยนะเราใช้ธงชาติด้านหน้าได้เลยนะครับก็จะเป็นพิธี หลังจากนั้นนะครับพิธีกรก็จะสั่งทั้งหมดกลับหลังหันนะครับ อ๋อ โทษทีครับตรงนี้ไม่ต้องกลับหลังหันนะครับก็เข้าสู่พิธีการนะครับประธานในพิธีก็จะ มายืนนะประจำแท่นด้านบนนะครับตรงหน้าเสาธงนะครับ เพื่อให้สัญญาณเปิดงานเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมีพิธีเดินสวนสนามนะครับ ออกจากสนามแห่งนี้นะครับก็จะเริ่มจาก ขบวน ของโรงเรียนพัทยาสองนะครับก็จะถอยหลังออกไปนะครับเพื่อที่จะตั้งขบวนกีฬา จากโรงเรียนเมืองพัทยาสองนะครับซึ่งปีนี้นะครับ เราได้ย้ายสถานที่จัดการแข่งขันจากโรงเรียนพัทยาเจ็ดเป็นเจ้าภาพทุกปีเลยนะครับปีนี้เมืองสองก็ได้รับเกียรติจากทางพัทยาหกโรงเรียนพัทยาเจ็ด โรงเรียนพัทยาแปด โรงเรียนพัทยาเก้า โรงเรียนพัทยาสิบแล้วก็ นะครับในช่วงนี้นะครับพิธีกรก็จะบรรยายข้อมูลแต่ละโรงเรียนนะครับ ดังนั้น ช่วงนี้นะครับให้ นะครับ นะครับและ เมืองพัทยานะครับก็ ใจดีนะครับนักกีฬานะครับ หลายๆคนเลยนะครับที่มีชื่อเสียง ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของกีฬาวินเซิร์ฟในจังหวัดพัทยาเรานะครับหรือว่าจะเป็นทางด้านของการนักมวยครับผมนะครับ ที่เป็นศิษย์เก่า ของโรงเรียนเมืองพัทยาของเรานะครับ ครับขณะนี้นะครับขบวนพาเหรดก็กำลังจะ ท่านประธานในพิธีนะครับ สำหรับผู้ถือป้ายนะครับสำหรับโรงเรียนพัทยาสองนะครับ ตามโดยผู้ถือธงครับแล้วก็ขบวน เทิดพระเกียรตินะครับ ป้ายคำขวัญนะครับแหล่งเรียนรู้พิพิธภัณฑ์เฉลิมราชอุทิศนะครับนี่ครับตรงนี้เลยนะครับถ้าใครไม่เคยเยี่ยมชมนะครับพิพิธภัณฑ์นะครับแหล่งเรียนรู้ท้องถิ่นนะครับ ครับ ตามไปด้วยครับขบวนพาเหรดของโรงเรียนเมืองพัทยาหนึ่ง โดยผู้เกียรติบุตรราชบำเพ็ญนะครับโดยท่านผอประเสริฐพิมลสกุลนะครับแล้วก็ ท่านรองนะครับพิศวรรณยิ้มพงศ์นะครับแล้วก็คณะคุณครูนะครับ ซึ่งเมืองหนึ่งนี้มีพิธีกรภาคภาษาอังกฤษมาร่วมบรรยายในครั้งนี้ด้วย โรงเรียนพัทยาหนึ่งร่วมใจลดโลกร้อนนะครับโดยท่านผอประเสริฐพิมลสกุลนะครับ ผู้ถือป้ายครับเด็กหญิงพิมมาดาเอี่ยม อิทธิฤทธิ์นะครับและเด็กหญิงวลัยลักษณ์เชื้อคำเพ็ง ของโรงเรียนครับเด็กชายวุฒิพงศ์บุตรผางนำมาเยอะครับเด็กชายปรเมศวงศ์เพลินหนึ่งนะครับ ก็ถือว่า ทุกโรงเรียนครับให้ ส่งเสริมให้กับนักเรียนนะครับได้มีการแสดงออกนะครับในทุกๆกิจกรรมเลยนะครับตามมาด้วยครับ ตามมาด้วยครับ แล้วก็ ท่านรองเจวรัตน์รัตนเหรียญครับท่านรองธนุพงศ์ศรีแสนยงครับ ตามมาด้วย เขาบอกว่า มีค่านิยมที่ดีงามนะครับเปิดระวังเรื่องอาหารสังเกตการสิ่งแวดล้อมและหลีกเลี่ยงอบายมุขเพื่อสุขภาพที่แข็งแรงของทุกคนเกียรตินะครับ เอ มีตาสัญลักษณ์ด้วยนะครับโอมีขบวนนางรำ นะครับโครงการตามแนวพระราชดำริ Sustain Safety Safety นี่ครับมีอย.น้อยด้วยนะครับส่งเสริม
วิชาทุกวันนี้ได้สูญหาย ภูมิปัญญาของปู่ย่าและตายาย ไหม อนุรักษ์ผ้าขาวม้าของคนไทย สืบสานไว้ชั่วกาลนิรันดร์เทอญ
ตุ่มกับปลา
อ๋อเป็นตุ่มนี่เองนะครับ
เขามีผ้าขาวม้าด้วยครับ
เปิดสุมาครับซูเปอร์แมนก็เหาะออกมาเลยนะครับ ตามมาด้วยทัพนักกีฬา
มาด้วยกลุ่มธงนะครับชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับ มีธง มีพืชผักสวนครัวหรือเปล่าครับ
นี่ครับคุณคือหัวหน้าที่นำมาต่อยอดครับจากการอบรมนะครับโครงการเศรษฐกิจพอเพียงนะครับนี่เลยครับนำมาต่อยอดครับเศรษฐกิจพอเพียง ปลูกผักกินผักโอ้โหรักษาสุขภาพครับ
ก็ ถ้าเกิดหลับตานี่จะนึกว่าสายันสัญญากับยอดรักสลักใจมาเองนะครับ
ครับ
เป็นเรือสุพรรณหงส์มั้งอย่างนี้
ครับครับดีนะครับที่เอาเรือลงข้างล่างครับ
อ๋อ โอ้ยกมือโบกเลยเรือนะครับเมืองหงส์
ถ้าเอาเรือขึ้นข้างบนนี้ครับมีโอกาสเมื่อคืนฝนตกน้ำท่วมแน่ครับ อันนี้เลยใช้ประหยัดนะครับนี่คือเมืองเจ็ดครับ ยืนยันใช่ไหมครับยืนยันครับยืนยันครับ ครับไม่ได้เพียงครับคุณเกียรตินะครับตามมาด้วยครับครับนักกีฬาจาก
โรงเรียน
และก็ตามมาด้วยครับ
ครับนักกีฬาจากโรงเรียนเมืองพัทยาเก้าครับวัดโพธิสัมพันธ์มาแล้วครับ
เมืองเก้าถือว่าเป็นโรงเรียนที่ส่งเสริมด้านนี้มีโดดเด่นมากเลยครับแล้วก็หลายๆโรงเรียนด้วยนะครับก็มีกันทุกๆโรงเรียนนะครับวันนี้ ตามมาด้วยวงโยธาทิต วงโยเมืองเก้านี่เป็นวงโย
ตรง
สกนะครับ
ครับสกธงโรงเรียนนะครับ
นี่นะครับมานะครับชุดไทยๆนะครับสวยงามครับนะครับนำมาให้มอบกับพิธีกรด้วยนะครับ
ขนมไทยเป็น ทองม้วนนะครับอย่างนี้เขาเรียกทองม้วนนะครับ
แจกทองครับเมืองเก้าแจกทองนะครับ
ครับ มี
ทัพนักกีฬาจากโรงเรียนเมืองพัทยา
โอ้โห สิบบ้านเกาะล้าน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 ครับ
โดยท่านผอวราสายภาคสศรีนะครับ
เห็นชุดอย่างนี้แล้วนึกถึงปอมปอมเกอร์ไหมที่เชียร์บาสเกตบอลของสหรัฐอเมริกาครับ
อ้าวปอมปอมเชียร์นะครับโอ้โหปอมปอมเกลือนะครับ รักน้ำรักน้ำ
มาครับนี่รักน้ำ
อันนี้ใช่น้ำไหมครับหรือกระโปรง
น่าจะใช่นะครับ
เป็นกระโปรงแต่ว่าบ่งบอกถึงน้ำนะครับ
อาจารย์คมกิจครับดูที่หมวกที่ร่มนะครับก็จะเป็น
ครับ
ก็เป็นระดับมัธยมที่มีมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงมัธยมศึกษาปีที่หกโรงเรียนเดียวครับ
ครับนำโดยท่านผอธีรศักดิ์กิจสมครับท่านรอง